แกะสูตรเครื่องดื่มใหม่ของชาตรามือ ชามะลิอัญชันซีรีส์เขามี 2 แก้วนะคะ มีแบบใส่นมแล้วก็แบบใส วันนี้เราเลือกทำเป็นแบบเมนูใสค่ะ ชามะลิอัญชันส้มยูซุ เราไปเจอแบนเนอร์นี้มาจากเพจติดโปรนะคะ ไปเริ่มทำกันเลย และวัตถุดิบแรก ชาเขียวผสมอัญชันกลิ่นมะลิของชาตรามือค่ะ เราจะใช้ใบชา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน 3 ออนซ์ แช่ชาประมาณ 1-2 นาทีค่ะ สควอชยูซุเราใช้เป็นของอโรมานะคะ 20 ml และน้ำผึ้งอีก 10 ml ค่ะ เติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นนะคะ ถึง 6 ออนซ์ คุเลคุเลให้ส่วนผสมละลายเข้ากันค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลยค่ะ เราจะเทส้มยูสุลงไปด้านล่างก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำแข็ง และสุดท้าย ชามะลิอัญชันของชาตรามือค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลย แต่ดูไปดูมาแล้วเหมือนยังไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วแก้วนี้อร่อยใช้ได้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราจะลองทำใหม่อีกครั้งค่ะ รอบนี้เราจะใส่ใบชา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าสีเขายังไม่ค่อยเข้มถูกใจเราเท่าไหร่ค่ะ ใบชา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน 6 ออนซ์ แช่ไว้ 1-2 นาที สควอชยูซุ 20 ml และน้ำผึ้ง 10 ml ค่ะ กับแก้วนี้เราอยากให้ตรงปกจากต้นฉบับเลย เราจะเน้นปริมาณน้ำชามะลิอัญชันให้มากกว่าส้มยูซุ เพราะฉะนั้นใส่น้ำเย็นหรือว่าน้ำเปล่าถึงแค่ 3 ออนซ์พอค่ะ แล้วก็คุเลคุเลเหมือนเดิม จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะอ้อแต่ว่าเราเพิ่งสังเกตว่าเขามีเม็ดบุกด้วยนะคะ เราก็มีเหมือนกันเป็นบุกน้ำเชื่อมค่ะ ใส่ลงไปที่ก้นแก้ว ตามด้วยน้ำส้มยูซุเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ และสุดท้าย น้ำชามะลิอัญชันเทลงไป ว้าว ตรงปกแล้วนะคะ แก้วนี้ สีดูเข้มสวยน่าดื่มมากๆเลยค่ะ แต่โดยส่วนตัวหลังจากที่ลองชิมไปนะคะ เรารู้สึกว่าแก้วเนี้ยชาเข้มไปนิดนึง อยากจะแนะนำเพื่อนๆ ใส่แค่ช้อนเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าใบชามีความเข้มข้นมากๆเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะฝาดเกินไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดเมนูแกะสูตรแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลืมบอกไปค่ะ ถ้าไม่อยากทำเองสามารถหาซื้อได้ที่ร้านชาตรามือทุกสาขาเลยนะคะ 2 เมนูนี้มีขายถึงแค่สิ้นเดือนสิงหาคมนะ